สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 66 นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 10 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 7 กันก่อนนะครับ ที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 5 และก็6นะครับฟันไปที่6นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามแล้วก็เลขพี่น้องไว้นะครับ ผลนะครับ33993นะครับในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดนะครับแต่ว่ามาเลขเบิ้ลหามนะครับ มาเบิ้ลหน้า339นะครับมาเบิ้ล33นะครับ เด่น2ตัวหลุดนะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับก็หลุดทั้งเด่น2ตัวแล้วก็เด่น3ตัวนะครับ ยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ สถิตินะครับหยุดไว้แค่7งวดติดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆสมาชิกจะเข้าใจนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่0และก็2นะครับฟันไปที่0นะครับผลนะครับ33993นะครับในส่วนของเด่น2ตัวสูตรใหม่ก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอ มาแก้ตัวใหม่นะครับใน แนวทางวันที่10นะครับสำหรับ ลาวพัฒนานะครับก็มานับ มาเริ่มต้นใหม่นะครับนับ1งวดที่1ใหม่นะครับหลังจาก เดินติดต่อกันมา7งวดติดนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับเดินติดต่อกันมา20กว่างวดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ ส่วนตัวก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับถึงแม้จะหลุดไปแค่วันเดียวนะครับแต่ก็มั่นใจว่า แนวทางวันที่10นะครับจะกลับมาเดินต่อเช่นเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับผมคำนวณในที่1และก็2นะครับ ฟันไปที่1นะครับ ชุดคู่1นะครับก็จะได้ที่1 2 1 6 1 7 1 8และก็19นะครับ ชุด2ตัวนะครับ ชุดคู่2นะครับก็จะได้ที่2 2 2 6 2 7 2 8และก็29นะครับ ชุด3ตัวนะครับคำนวณได้ที่3 1 7นะครับและก็4 1 7นะครับ และก็7 1 6นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ คำนวณได้ที่8 1และก็4นะครับ เจาะ2ตัวนะครับ สูตรฟันไปที่16และก็17นะครับ ชุดคู่2นะครับก็จะเป็นที่26และก็27นะครับ ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่3 1 7 สำหรับเด่น2ตัวนะครับ1และก็2นะครับมาชนกับเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่1นะครับ ตัวเน้นตัวชนนะครับตัวชนนะครับ2สูตรมาชนกันที่ตัวเน้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับแนวทางวันที่10นะครับ ผมชอบไปที่1รอง2นะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่า2นะครับในหลายสูตรก็ติดหลายสูตรเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆระวัง2ไว้ด้วยนะครับ ก็แต่ถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวผมเลือกไปที่1นะครับรอง2นะครับสำหรับวิ่งรูดลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ ชุดเจาะ2ตัวนะครับ ก็ ชอบไปที่16และก็17นะครับตามสูตรฟันไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ ชุดรองก็จะเป็น26 27นะครับ แต่ให้เพื่อนๆนะครับระวัง18กับ28ไปด้วยนะครับ ถ้าในกรณีที่ตัวชนไม่มานะครับหรือตัวชนมานะครับแต่ตัวจับคู่อาจจะเป็น8หรือ4นะครับ14 24ในสูตรคำนวณไม่มีนะครับแต่18 28นะครับมีอยู่ในชุด2ตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆระวัง2ชุดนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ ถ้าให้เน้นนะครับก็เน้นตามนี้เลยนะครับ16 17แล้วก็รอง26แล้วก็27นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆยังพอมี ทุนสำรองนะครับหรือยังพอไหวนะครับก็กัน18กับ28ไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับส่วนตัวนะครับชอบตามสูตรฟันไว้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าใน317นะครับ ติดในหลายสูตรนะครับทั้ง3ทั้ง1ทั้ง7นะครับเพราะฉะนั้นนะครับชุดนี้นะครับมีโอกาสมามากกว่า2ชุดนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า2ชุดรองจะไม่มานะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับถ้าเพื่อนๆชอบ ชุดไหน ถ้าไม่ชอบตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับ อาจจะชอบ417 716เลือกได้นำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ สำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็ชอบตามสูตรฟัน สูตร ตามที่ตัวชนนะครับชนที่1นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆรองตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ให้ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเด่น3ตัวนะครับ ก็สำหรับสูตรหลักนะครับเน้นวิ่งรูด1รอง2นะครับแล้วก็เน้น2ตัวนะครับ16 17นะครับแล้วก็รองไปที่26 27นะครับแล้วก็ตัวกันนะครับ1828นะครับ ชุด3ตัวนะครับเน้นไปที่317นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับเน้นไปที่1รอง8นะครับ ส่วนตัวนะครับ ใน ผลที่ออก33993นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ3กับ9นะครับอาจจะยังอยู่นะครับไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นนะครับ ก็เรามาดูกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่น2ตัวนะครับผมคำนวณไปที่9และก็3นะครับฟันไปที่9นะครับจะเป็นตัวเดิมของ งวดวันที่7เลยนะครับผลที่ออกงวดวันที่7นะครับ33993นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาส ที่จะกลับมานะครับไม่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ และ เด่น2ตัวนะครับคำนวณไปที่9และก็3นะครับฟันไปที่9นะครับ คู่3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับนำเด่น2สูตรนะครับ1กับ2สูตรหลักนะครับแล้วก็9กับ3ของสูตรใหม่นะครับมาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ3ตัวก็จะได้ที่1 2 9นะครับแล้วก็1 2 3 1 9 3และก็2 9 3นะครับ คู่2ตัวนะครับก็จะได้ที่1 9 1 3นะครับแล้วก็2 9 2 3นะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ สูตรคำนวณ เน้นไปที่9 1 9 3นะครับ และก็19แล้วก็13นะครับ ให้ไว้3ชุดเช่นเดิมนะครับสำหรับชุดคู่จับวินนะครับถ้าเพื่อนๆชอบตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ตัวที่สูตรไม่ฟันไว้ให้นะครับก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับว่ามีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ9และก็3นะครับ ถ้า มองถึงในหลายๆสูตรนะครับ ส่วนตัวนะครับสูตรจะชี้ไปที่9นะครับเพราะฉะนั้นนะครับส่วนตัวผมจะชอบไปที่9นะครับสำหรับเด่น2ตัวของสูตรใหม่นะครับ แต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับว่ามีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆระวังไว้ทั้ง2ตัวด้วยนะครับแต่ถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวผมเลือกไปที่9นะครับ ชุด3ตัว2ตัวนะครับก็ตามสูตรฟันไว้ให้เช่นเดิมนะครับสำหรับชุดคู่จับวินนะครับ ก็193 19และก็13นะครับส่วนตัวของผมนะครับส่วนมากจะชอบไปที่1ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าชี้ไปในหลายสูตรนะครับ ในสูตรหลักแล้วก็สูตรเด่น3ตัวมาชนกันนะครับแล้วก็ในหลายสูตรย่อยนะครับชนไปที่1นะครับ1และ2นะครับจริงๆ จะ ในหลายๆสูตรนะครับจะวนกันอยู่แค่นี้นะครับ1 2 3และก็9นะครับวนกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับ แนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับจะกลับมาเดินต่อนะครับเรามานับ หนึ่งกันใหม่นะครับหลังจากเดินติดต่อกันมา7วันติดนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นผล รอผลใน ช่วงเย็นของวันที่ 10 นะครับ ก็หวังว่านะครับทั้ง2สูตรจะกลับมาเดินต่อนะครับ ก็สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นเดิมนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับทั้งสมาชิกเก่าและก็สมาชิกใหม่นะครับ ยังไงฝากกดถูกใจและก็กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปของทางช่องเราไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ ก็ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวพอผมทำคลิปลาวพัฒนาเสร็จนะครับหรือ ผมก็จะทำแนวทางนะครับ แบ่งปันสูตรนะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวให้กับเพื่อนๆนะครับยังไง ก็จะพยายามนะครับหาเวลานะครับมาแบ่งปันสูตรให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับเพราะว่าผมมีหลายสูตรนะครับที่เตรียมไว้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกยังไงเพื่อนๆรอชมได้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะทำคลิปเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆ ติดตามเสมอนะครับสูตรนี้นะครับ ต้องย้ำว่าสูตรนี้นะครับใช้ได้กับทุกหวยทุกหุ้นนะครับยังไงผมนำสูตรมาแบ่งปันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับของลาวพัฒนานะครับก็เช่นเดิมนะครับขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับปังๆเฮงๆรวยๆนะครับกับลาว แนวทางของลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ 10 เดือน 7 66 กันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ